มีผู้ชายหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมการจีบสาวแบบ nice guy ที่ตามใจเอาใจเป็นสุภาพบุรุษกับผู้หญิงทำไมถึงมักจะไม่ได้ผล วันนี้เราสองคนมีคำตอบครับ
ครับ
โยสวัสดีครับทีมดอนฮวนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DonjuanReturn นะครับผมแอดตุนครับ
ผมแอดภูครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งภู
อืม
ที่แบบหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่
อืม
แล้วก็เป็นแบบว่าคล้ายๆว่าปัญหาใหญ่ของผู้ชายเลยนะ
ปัญหาระดับโลก
ระดับโลก
โลกโลกโลก
ซึ่งมีผู้ชายหลายคนถามมาว่า พี่ตุลครับทำไมเวลาจีบสาวโดยการเป็น nice guy หรือแบบตามใจผู้หญิงเนี่ยหรือว่าเอาใจเป็นผู้ชายที่แสนดีสุภาพบุรุษอะ
อืม
ทำไมมักจะจีบสาวแล้วไม่ค่อยได้ผล
อืม
แล้วปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาสุดคลาสสิกเพราะว่า ผู้ชายมันไม่ใช่เฉพาะผู้ชายไทยที่เจอไงมันเป็นผู้ชายทั้งโลก
อืมอืม อ่า
ฝรั่งก็เจอฝรั่งมันก็พิมพ์ใน YouTube ว่าทำไมเป็น nice guy ก็ไม่ได้ผลวะ
อ๋อถ้า
<laughs> ฝรั่งมัน
แอฟริกาก็มีผล
อเมริกาก็เป็น
เป็นนะครับ
ยุโรปทั่วโลกเป็นปัญหาที่ผู้ชายทุกคนต้องเจอแน่นอนว่าตามใจผู้หญิงแล้วผู้หญิงทำไมไม่ชอบทั้งที่เฮ้ยผู้หญิงก็เป็นคนบอกเองว่าเขาชอบ nice guy
อ่า
แต่พอเราเอาความ nice guy ไปจีบเขาจริงๆทำไมมันถึง ไม่ติดวะ
อ่า
ผู้มีประสบการณ์ไหมเคยมีประสบการณ์ไหมแบบว่าเป็น nice guy แล้วแบบจีบไม่ติดอย่างเงี้ย
มีครับผมเป็นนายกายตัวพ่อครับ
<laughs> ตัวพ่อเลยเหรอ
ตัวพ่อครับเพราะว่ามันเกิดจากสิ่งที่สังคมปลูกฝังเราก็ไม่รู้ว่าเราเวลาเราจีบผู้หญิงเราควรจะวางตัวยังไง
เออเออ เออ
อะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการจริงๆตอนนั้นเราไม่รู้ครับเราก็เลยได้แต่ทำตามแบบเอ้ยเขาบอกว่าอ๋อดอกไม้ดอกไม้หาดอกไม้
เออ ให้ดอกไม้ให้
หรือแบบอะไรพวกเนี้ยสุดท้ายอ่ะ
เออ
รวบรัดเลยนะ แม่งแห้วแทบจะตลอดอ่ะ เขาไม่เอาเขาไปเอาไอ้โอ้ยไอ้นั่นโอ้โหดูแมนดูกำยำมาก
เหมือน bad กว่าเราไปเอา bad boy กว่าเรา
ใช่ มันก็ไม่ได้หลอกกับเราด้วยหลายๆคนนะ
เออ
แต่กูแพ้ตลอดเลยอ่ะ กูก็แบบ <tsk> ไม่เข้าใจเลยแบบ
พี่เคยเป็น nice guy แบบวาดรูปให้ผู้หญิงอะ วาดรูปเลยนะทั้งที่ตัวเองไม่ใช่แบบว่า
นี่
นักวาดรูปนะแต่แบบ
จิตรกรเอก
มีความตั้งใจ
<laughs> อ่า
<laughs> มีความตั้งใจสูงวาดอยู่3 วัน
3 วันด้วย
วาด portrait เนี่ย
โอ้โหพลอตเทส
ให้ผู้หญิงตอนม.6 แล้วก็ผู้หญิงเขารับไปแบบว่าไม่ได้ดีใจ
อืมแบบอืมอืมอืมเป็นงั้นน่ะ
รับไว้แบบเป็นมารยาทอ่ะ
อืม
ซึ่งแม่งปัญหาการตามใจผู้หญิงเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยแม่ง ทำยังไงแม่งก็จีบผู้หญิงสวยไม่ติดทุกทีโดยเฉพาะผู้หญิงสวยนะอันนี้พูดแบบโดยรวมคือ
อ่าผู้หญิงสวยที่มี option เยอะ
ผู้หญิงสวยที่มี option เยอะๆเราใช้ความเป็น
อ่า
nice guy เนี่ยจีบไม่ได้
ครับ
คือพี่คิดว่ามันมีอยู่5สาเหตุนะ
ห้าสาเหตุ
ประมาณ5สาเหตุ
อ่า
อย่างที่1เนี่ยก็คือ การเป็น nice guy เนี่ยมันเหมือนว่าน่าเบื่อ
อืม
มันดูว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
มันดูเรียบไป
มันดูเรียบมันเหมือนเดาทางได้ผู้หญิงเดาทางได้เอ้ยมันก็จะจบเหมือน จบแบบนี้แหละมันก็จะชอบฉันอยู่อย่างนี้มันไม่เหมือน bad boy ไง
อ๋อ
bad boy มันดูเร้าใจตื่นเต้นกว่า
อืม
ประมาณนั้นนั่นคือสาเหตุที่1นะ
ครับ
ส่วนสาเหตุที่2ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเนี่ย ก็คือการที่เราจีบแบบ nice guy มันเหมือนกับว่าเรากำลังไปขอความรักจากผู้หญิง
อ่า
เหมือนเราอยู่สถานะที่ต่ำกว่าเขา
อืม
แล้วผู้หญิงเขาเหมือนจะอยู่สูงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยธรรมชาติของผู้หญิงอ่ะ ซึ่งเราสองคนก็สอนอยู่ตลอดในเฟซแล้วก็ในกลุ่ม
ครับ
นะครับว่าธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยเขาเป็น hypergamy
อ่า
hypergamy หมายความว่าไงภู
หมายความว่าผู้หญิงจะเลือกผู้ชายที่อยู่ในสถานะที่สูงกว่าเสมอผู้หญิงจะไม่เอาคนที่แบบ
ใช่ อืม
อยู่ต่ำกว่าตัวเองอ่ะอืม
ใช่ถ้าเรามามองจริงๆอ่ะผู้ชายคือ polygamy
โพลีแกมี
polygamy หมายความว่า อยากมีความสัมพันธ์อยากมีหลายคนแต่ผู้หญิงเนี่ยเป็น
อืม
hypergamy ก็คือมองคนที่สูงกว่าตัวเองเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเหมือนเป็น nice guy ไปขอความรักจากผู้หญิงเนี่ย มันก็จะไม่ work นะครับเพราะว่าธรรมชาติเขาเอาคนสถานะสูง
ใช่
อันนั้นคือข้อสอง
คือพูดง่ายๆเราทำตัวไม่คู่ควรอ่ะแล้วเราก็จะ
อืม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 
ไม่ได้ในสิ่งที่เรา มันไม่คู่ควรกัน
ใช่เหมือนเราต่ำกว่าเราจะได้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าจะได้
<laughs> ประมาณนั้นอ่ะ ใช่ ต่อให้เราจะอยากได้แค่ไหนเราก็ไม่ได้กลับกันถ้าเราสถานะที่สูงกว่าต่อให้เราไม่อยากได้เราจะได้ <laughs> อ่า
อืม อืม เอ้ยอันนี้พูดถูกอันนี้พูดถูกคือพูดง่ายๆว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรสิ่งที่เราคิดว่าเราคู่ควรเท่านั้นถ้าเราคิดว่าเขาอยู่สูงเกินไปเราก็ไม่มีทางได้
ใช่ ก็ไม่มีทางได้ไม่มีทางได้เราก็จะ
อืม
loser อยู่อย่างนั้น
อืม แล้วก็
อืม
ถ้าเราคิดว่าผู้หญิงเขามีสถานะแบบสูงกว่าเราเนี่ยเราก็จะเป็น nice guy โดยอัตโนมัติ
ใช่ก็คือเริ่มแรกเริ่มที่ความคิดครับแล้วก็
ถูกไหม ใช่ใช่
พัฒนาตัวเราให้มี value ที่สูงขึ้นให้ได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะค่อยๆบอกใน
อ่า ค่อยๆบอกทีละนิดทีละนิดถัดไป
ถัดไปใช่ครับ
นะครับส่วนข้อ3สาเหตุที่ nice guy จีบไม่ติดคือไม่มีความเป็นผู้นำคือตามใจผู้หญิงตลอดโอ้ยเธออยากได้อะไรอ่าให้เธออยากไปไหนอ่าให้เหมือนเป็นคนรับใช้เขาอ่ะ
อื ม เป็นไพร่
เป็นพระ <laughs> ใช่เลยอ่ะ
<laughs> เป็นไพร่เป็นไพร่
เหมือนเป็นคนรับใช้เขาเพราะฉะนั้น มันก็จะดูเหมือนว่าไม่มีความเป็นผู้นำแล้วผู้หญิงเขาก็จะไม่สามารถที่จะ
อ่า
เคารพเราได้เอางี้ดีกว่าผู้หญิงอ่ะเขาจะชอบคนที่เขาสามารถที่จะเคารพได้
อืม อืม
คนที่สามารถเขาสามารถชื่นชมได้ ประมาณนั้นแต่ว่าการเป็น
อืม
nice guy เนี่ย มันดูเหมือนเป็นลูกหมา
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นถ้า ที่เราเรียกก็คือเฟรมลูกหมา
เหมือน เหมือนเลยกู
เพราะฉะนั้นการเป็นไม่เป็นผู้นำการเป็น nice guy ตามใจตลอดมันก็เลยไม่ได้ผลนะครับอันนั้นคือข้อ3
อ่า ครับ
ครับส่วนสาเหตุที่4เนี่ยคือ มันคือความอ่อนแอ
อื
การเป็น nice guy เนี่ยมันแสดงถึงความอ่อนแอ
ม
มันไม่สามารถที่จะมันดูไม่เข้มแข็ง
อืม
มันดูเหมือนแบบเป็นผู้ชายติ๋มติ๋มเป็นสุภาพ
มันอ่อนปวกเปลียกโอ้ยเธอฉันไม่มีเธอฉันคงต้องขาดใจตายแอะแอะแอะอะไรเงี้ย
เออ เออเออประมาณนั้น แล้ว โดยธรรมชาติแล้วผู้หญิงเขาเอาผู้ชายเข้มแข็ง
เข้มแข็งและสูงกว่า
ใช่เข้มแข็งแล้วก็สูงกว่าสถานะสูงกว่า
ใช่
ซึ่งไอการที่ผู้หญิงเอาผู้ชายเข้มแข็ง มันเป็นสัญชาตญาณที่สืบทอดมา ตั้งแต่มนุษย์เริ่มมีมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยนะประมาณ300,000กว่าปีเนี่ย
อืม อืม
วิวัฒนาการมาเพราะตาม300,000กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือผู้หญิงเขาเลือกผู้ชายที่เข้มแข็งตลอด
อ่า
ผู้ชายที่แม่งไปล่าสัตว์เก่งๆที่แม่งมีความเป็นแมนสูงเป็นคนที่กล้าหาญอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้นำจ่าฝูง
เป็นจ่าฝูงเป็นอัลฟา
อ่า
ที่เราเรียกกันว่าอัลฟาก็คือผู้หญิงจะเอาผู้ชายที่อัลฟาคนเข้มแข็งเสมอนะครับนั่นคือสัญชาตญาณเขา300,000
ครับ
ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำตัวอ่อนแอแบบโอ๊ยตามใจเขาไม่คือไม่มีจุดยืนอ่ะ
เป็นไอ้ฟู่ฟ้าก็ไม่ได้แดกอ่ะ
คือมันดูไม่มีจุดยืนเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเหมือนกับว่าเอ้ย ผู้ชายคนนี้ปกป้องฉันไม่ได้
<laughs> อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะ ดูเหมือนแบบ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย มันดูอ่อนปวกเปียกไปหมดอันนั้นก็คือข้อ4
จริง จริงครับ
นะครับข้อ4ที่
อืม
nice guy ทำไมถึงจีบไม่ติดส่วนข้อ5ก็คือ การเป็น nice guy เนี่ยเราใส่ใจผู้หญิงใช่ไหม
อืม
เราใส่ใจผู้หญิงเราตามใจผู้หญิงตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าในการที่เราโฟกัสอยู่กับผู้หญิงมากเกินไป
อ่า
ทำให้เราไม่สามารถไปพัฒนาชีวิตตัวเองได้
อืม
มันก็เหมือนกับว่าสัญชาตความรู้สึกของผู้หญิงก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มาใส่ใจฉันตลอดว่ะเพราะฉะนั้นเขาคงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต
ใช่
เพราะเขามัวแต่ใส่ใจฉัน
คือเหมือนเขาไม่มีจุดมุ่งหมายของตัวเองอ่ะเขาเอาแต่โฟกัสตัวฉันเหมือนกับที่สูบลมอ่ะเขามาสูบลมให้ตัวฉันตัวพองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นฉันก็เลยทับแกแอะแกก็เลยแบนอันนี้อาจจะดูปัญญาอ่อนแต่อยากให้เห็นภาพครับ
อืม ใช่ เฮ้ย
แต่ถ้าเราโฟกัสสูบลมที่ตัวเองฉันมีเป้าหมายฉันมีทิศทางในชีวิตของฉันเฮ้ยมันดูมีเสน่ห์กว่าว่ะ
เออ เหมือน คือผู้ชายที่มีเสน่ห์คือผู้ชายที่ลงมือทำเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
เออ ใช
นั่น่คือผู้ชายที่มีเสน่ห์แต่ผู้ชายที่มัวแต่ใส่ใจผู้หญิงมากเกินไป
อืม
โฟกัสอยู่ที่ความต้องการผู้หญิงมากเกินไปมันก็จะไม่มีเวลาเอาไปพัฒนาชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะไม่ประสบความสำเร็จ
มันเหมือนสมัยก่อนเราต้องล่าสัตว์ใช่ไหมแต่เรามัวเอาเวลามาอยู่กับผู้หญิงคุยกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเราแทนที่เราจะไปทำหน้าที่หลักคือการทำให้ครอบครัวเราอยู่รอดหรือว่าฝูงเราอยู่รอดก็คือการไปล่าสัตว์เพื่อหาอาหารทรัพยากรมาให้กับผู้หญิงหรือคนในครอบครัวเราลูกก็จะอยู่รอดอ่า
อืมใช่ เออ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  อืม อ่าใช่ใช่ อ่า ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะดูเหมือนว่าโฟกัสที่ผู้หญิงมากเกินไปเท่ากับไม่มีเวลาไปหาทรัพยากรอ่ะ
อ่า
ก็คือเท่ากับไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะนั่นคือสัญชาตญาณที่ผู้หญิงรู้สึกนะครับเขาไม่ได้คิดในสมองแต่เขารู้สึกอยู่ในใจ
ครับ ใช่
คือในการจีบสาวอะหรือว่าในการ attract ผู้หญิง
อืม
ศาสตร์ของ attraction เนี่ยศาสตร์แห่งการดึงดูดเนี่ย การจีบสาวเนี่ยมันจริงๆมันแบ่งเป็น3 step นะ
อ่า
3 step step แรกเนี่ยคือ step ที่เราจะต้องดึงดูดผู้หญิงด้วยเสน่ห์ ของผู้ชาย
อืม
step ที่2เนี่ยก็คือสร้างความสัมพันธ์
อ่า
สร้างความสบายใจสร้างความสนิทสนมและ step ที่3เนี่ยก็คือเข้าไปสู่ความสัมพันธ์หรือว่ามีเซ็กส์กัน
อืม
อันนี้คือ3 step โดยทั่วไปที่มันจะมักจะเกิดขึ้นในการจีบสาวแต่ผู้ชายเนี่ยมักจะข้ามขั้นตอนภู
ครับ
ก็คือหมายความว่าแทนที่จะทำ
อ๋อ
step หนึ่งก่อน
ไปเซ็กก่อน
ไม่ใช่ อันนั้นคือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
อ่า
แต่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะข้าม step หนึ่งแล้วไป step สอง
อ่าอ่า
step สองหมายความถึงว่าหมายความว่าพยายามจะสร้างความสนิทสนมกับผู้หญิงก่อน
อ่า
โดยที่ไม่แสดงเสน่ห์ของผู้ชายออกมามันไม่ได้ไงเพราะมันข้ามขั้นตอน
คือมันต้องมี sex appeal ก่อน
ใช่มันต้องให้ผู้หญิงดึงดูดผู้หญิงก่อนแล้วผู้หญิงถึงอยากจะสนิทด้วย
อ่า
ไม่ใช่ว่าอยากไปสนิทกับเขาเลยโดยที่ไม่แสดงเสน่ห์ออกมา
อืม อืม
ซึ่งเสน่ห์ของผู้ชายเนี่ยมันมีอยู่8ข้อ
ครับ
ที่เรารวบรวมมาจากงานวิจัยอะไรต่างๆที่เรา
แล้วก็ประสบการณ์
อืม
20 ปีในการ <laughs> ต้องบ้ากันแค่ไหนใช่ไหม
ที่พี่รวบรวมมาให้ผู้ชายก็คือมันจะมีเสน่ห์อยู่ หลักๆเลยนะอยู่ประมาณ8ข้อ
อ่า
ซึ่ง8ข้อเนี่ย เดี๋ยวบอกให้ฟังว่า8ข้อคืออะไรบ้าง8 ข้อข้อแรกเนี่ยก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง
โอเค อืม
ผู้ชายที่เข้มแข็งเป็นผู้นำ
อืม
มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงข้อ2คือความสนุกสนาน
ครับ
ส่วนข้อ3เนี่ยก็คือ pre-selection
Pre-selection คืออะไร
pre-selection เนี่ยหลายคนอาจจะยังงงสงสัยอยู่
ครับ
ภูอธิบายให้สมาชิกฟังหน่อย pre-selection คืออะไร
<coughs> จริงจัง
<laughs>
Pre-selection นะครับฟังนะนักเรียนมันก็คือการที่ เราป๊อปในบรรดาหมู่ของผู้หญิง
อืม
มันก็ทำให้เราดูมี value ที่สูงขึ้นผู้หญิงก็จะคือผู้หญิงธรรมชาติเขาอะถูกโน้มน้าวจากสังคมง่ายถ้ามีเหมือนมีน้อง A กับน้อง
อ่า อืม อืมอืมอืม
B ใช่ไหม
อืม
น้อง A เนี่ยสวย
อืม
แล้ว ก็คือน้อง A ชอบเรา
อืม
น้อง B ก็เอ้ยคนนี้ยังชอบเราเลยอ่ะเอ้ย
อืมอืม
ฉันก็เอ้ยเขาต้องมีเสน่ห์แน่ๆเลยเขาก็สนใจเราหรือยิ่งถ้ามี
อืม
A B C D E มาชอบเราคนที่ Z ก็จะมาชอบเราง่าย
คนที่เขาเห็นอยู่ ก็คือผู้งานอธิบายว่าเราเป็นที่ต้องการของผู้หญิง
หลายคน
คนอื่นๆมันก็ทำให้ผู้หญิงคนอื่นที่เขามองเราอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มากขึ้น
ถั่วต้ม
ถูกไหม
ครับ
ซึ่งนั่นก็คือ pre-selection ครับข้อ3คือการมีผู้หญิงแสดงให้ผู้หญิงเห็นว่าเรามีผู้หญิงคนอื่นมาชอบด้วยนะ
ใช
อันนั้นคือซึ่งมันเป็น
่
ไอ pre-selection เนี่ยมันเป็นลักษณะเฉพาะของผู้หญิงเท่านั้นนะ
อืม
ผู้ชายไม่เป็นนะ
อ่าใช่
ผู้ชายมักจะไม่เป็นคือถ้าพี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าภูไม่ชอบ
อืม
พี่ก็ยังจะชอบผู้หญิงคนนั้นอยู่พี่จะไม่ถูกโน้มน้าวโดยความเห็นของภูมากนักแต่สำหรับผู้หญิงไม่ใช่ถ้าสมมุติเพื่อนเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งชอบผู้ชายคนเนี้ย
อืม อืม
เพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยก็จะมีแนวโน้มชอบผู้ชายคนเดียวกัน
อืม
ซึ่งนั่นเป็นลักษณะเฉพาะของผู้หญิงนะครับ
ครับ
ผู้ชายจะไม่เป็น
มันเป็นสัญชาตญาณนะเนาะอืม
สัญชาตญาณ ครับส่วนข้อ4ก็คือสถานะทางสังคม
ครับ
เสน่ห์ข้อ4นะก็คือความรวยการมีอำนาจสูงมีสถานะสูง
อืมอืม อืม
ข้อ5ก็เป็น social connection ก็คือการที่เรารู้จักคนเยอะ
ครับ อ่า
มีความกว้างขวางอ่ะมี connection สูง
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย
ครับ
ในการอยู่ด้วยกันนะครับ
รู้จักนายก
รู้จักนายกก็ดีแต่นายกโดนด่าเยอะ
<laughs>
<laughs> <laughs> ส่วนข้อ7ก็คือการที่เราเป็นคน ที่สามารถดูแลเดี๋ยวข้อ6ก่อนเมื่อกี้บอกข้อ5ใช่ไหม
อืม
ข้อ6ก็คือการที่เราเป็นคนที่ มีเป้าหมายชีวิตมีความทะเยอทะยานนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่สำเร็จในชีวิตอ่ะ
อืม อ่า
อันนี้ก็จะทำให้ผู้หญิงชอบได้เหมือนกัน
คือมี passion เป็นของตัวเองอะมี goal ใหญ่ของตัวเองไม่ใช่มีผู้หญิงอยู่ตรงนี้แล้วไม่มี
ใช่ ใช่
goal เลยมันก็ไปไม่ได้
คื อเป้าหมายไม่ใช่เป็นแค่ผู้หญิงแต่เป้าหมายเหมือนกับความสำเร็จในชีวิตมากกว่า
ใช่
คนที่มีเป้าหมายผู้ชายที่มีเป้าหมายเป็นความสำเร็จในชีวิตเนี่ยจะมีเสน่ห์ต่อผู้หญิง
ครับ
นะครับเพราะผู้หญิงชอบที่จะจับคู่กับคนที่สำเร็จในชีวิต
อืม
ส่วนข้อ7ก็คือการที่เราสามารถดูแลปกป้องผู้หญิงได้ คือสามารถหาทรัพยากรมา support ชีวิต ผู้หญิงได้อันนั้นก็คือเสน่ห์ข้อ7 ครับส่วนข้อ8ก็คือสิ่งที่เรารู้กันอยู่ก็คือรูปร่าง
ครับ ครับ
หน้าตาบุคลิกดี
อืม
อะไรแบบนี้นั่นก็คือ step 1นะอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดคือการจีบสาวใน
ใช่
step 1ก็คือต้องใช้8ข้อนี้ ในการดึงดูดผู้หญิง
อันนี้คือเสน่ห์นะครับอืม
แล้ว ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าไอ้8ข้อที่เราพูดมาเนี่ยไม่มีข้อไหนที่เกี่ยวกับความดีเลย เพราะว่าความดีในช่วงแรกใน
<chuckles>
step แรกเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติรอง
อืม
ผู้หญิงไม่ได้ใช้ว่าเอ้ยคนนี้ดีที่สุดฉันจะต้องเลือกคนนี้
ใช่
ไม่ใช่ความดีคือคุณสมบัติรองนะในช่วง step 1ในช่วง step ที่เรา attract เขาในช่วงดึงดูดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปใช้ความดีใน
อืม
step 1ไม่ได้
คนดีที่ไม่มีเสน่ห์มันก็ไม่สามารถทำให้เธอรู้สึกได้หรอกครับ
คือความดีเนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะไปใช้ใน step 2กับ step 3มากกว่า
ใช
ซึ่ง step 2คือการที่เราสร้างความไว้ใจ
่ อืม
ให้เขาเชื่อใจเราเราสามารถเป็นคนดีได้ใน step นั้นหรือว่า
อืม
step 3เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนดีได้แต่ใน step 1ก่อนที่เขาจะชอบเราเนี่ย
ใช่
เราต้องดึงดูดด้วยไอ้8ข้อนี้ก่อน
ใช
นะครับนั่นก็คือเพราะฉะนั้นผู้ชายส่วนใหญ่จะทำผิด
่ ใช่
คืออย่าใช้ความดีเข้าจีบผู้หญิง
เราก็เคยทำผิดมาก่อนใช่ก็ถึงได้ผ่านเนาะเรื่องโง่แห้วมาเยอะ
ซึ่งเราก็ทำผิด แล้วพี่ก็เชื่อว่าผู้ชาย 99% ก็เคยต้องใช้ความดีจีบ
แน่นอน
แล้วก็คือไม่รู้ว่ามันคือสิ่งที่ผิด
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับใน
่
step แรก step attract เนี่ยใช้8ข้อจีบก่อน
ครับ
ถึงจะไปใช้ความดี นะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับก็แล้วเราก็จะได้ทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ชมกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมตามสโลแกนของเราก็คือจงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าเป็น
ครับ Nice guy
nice guy นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บาย